โอ้โอ้โอ้ยลืมพูดสิบลืมพูดสิบโอ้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 ยลืมพูดสิบ
เอาเลย จังเลยไปไปแม่งรถผู้ชายนี่ไหม
สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งอีกขบวนนะครับ เป็นขบวนแห่ของคุณพ่อพจน์ กับคุณแม่เสงี่ยมทรงคาศรีนะครับ ครับก็แห่ไปได้หลายขบวนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เวลาก็หาโมงแรงนะครับหาโมงกว่าๆแล้วล่ะนะครับ เริ่มสิเคลื่อนขบวน อ่ะกันออกไปนะครับ แห่รอบตามหมู่บ้านเฮาพอประมาณนะครับ แล้วก็สิเคลื่อนเข้าไปทางวัดสระแก้วเฮาพี่น้องนะครับ เอามวนๆน้ำกันพี่น้องเอาบุญเอาท่านน้ำกันมื้อนี้เฮานะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับอ่าผิดตกก็ขออภัย ไว้หลายๆ
เอาเจสำราญว่าอย่างไงเจสำราญไหมฮ้อนไหมเจฮ้อนไหม อ่า อันนี้เป็นต้นของเฮียพุทธเจเสงี่ยมพร้อมครอบครัวแล้วครับว่า อ่าพร้อมไทยคุม เฝ้าเฮ็ดบุญเฝ้าไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยากแก้ว เอาพี่เขียงบอกเออ โอ้รถอุปกรณ์อยู่ข้างหลังบ่ ขึ้นมาเป็นรถอุปกรณ์ รถเรายาปลาซี่อยู่ข้างหลังของไห่ก็ซุ่มข้างหน้า อ่าเพื่อเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลหา อ่าผู้ล่วงลับเฮ็ดต้นกันร้อนถวายวัดสระแก้ว ปลาครับลาครับ หมอแค้นในตำนาน ด้านหลังนี่ก็เป็นคิวงานของเฮียไส้สีเก่าครับ ผู้เอวหวานครับบุญหัวหลอครับเฮียไส้เฮาอะไร โมทนาน้ำเจเดียนเด้อครับเอ้ย โมทนาน้ำเพิ่นเฮ็ดกันร้อน วัดสระแก้วของเฮา ขอบคุณครับ
ผิวขาวตาคมสนใจ ฉันเป็นเราเก่าต้องย้อนไป อายุแก่นายเอาไว้จะพอเด พอถึงต้องมาแต่งองค์เยือกกายฉันเที่ยวเรียงรายไม้ไปดูของกิน เราหน้าก็วัดในยามราตรียายแหลมโซพี่ก็ออกไปที่แทนเรา อามีการใส่เอวมาแล้ว โอ้โหสาวเสื้อดำ บอกให้เสียตานะจ๊ะ ชีวิตยายแหลมแก่แล้วต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ยังจำแกสุคนทองยิ้มนำมาลายเก อาถึงเวลาต้องมายืนละเลงอะไรรักกับเพลงด้วยจังหวะดีๆจากยายอาศัยเอวก็มีอาศัยที่ขวาที่แต่คนละกี่สตังค์ งานไหนงานนั้นเลย โอเคพี่จ๋าและจัดให้นะจ๊ะ บอดี้ยายละแก่เรา ผมยาวสีขาวขาวดำ หมดเรี่ยวแรงพลังมีเราคอยนำและพันเบี้ยวใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ลากโชว์ในเราโตยังหาดูไม่ได้ บ้านแม่เจ้าตั้งใจอาจจะดูก็ไปที่พัทยาพัทยา บอดี้ยาละแกเรา ผมยาวสีขาว เอาใจไปด้วยกันสักหน่อยรอบนี้พิเศษตามคำขอครับผม
ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะ ของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ แกนั่นนะของแท้แกบอกว่าเป็นของแท้เขาก็เลยต้องรับบอกไปเขาก็ทำสองร้อยแล้วก็แท้ที่ยืนลงกระดำสุดโหดแน่จะเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้จะบอกฉันอะไรฉันจะไม่ดูฉันอับเธอที่เป็นโต๊ะตาบูฉันเมาอยู่ในสตู รู้ว่าฉันนั้นของแท้เรื่องป้องเรื่องเนื้อฉันไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิบฉันเหงาหมดแน่ถ้าฉันไม่เหลวฉันคงเสียดายแย่ของแท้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  ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะ ของแท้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 แท้หวานแกนี่นะของแท้แท้หวานของแท้แท้หวานของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้หวานของแท้ของแท้แกนี่นะอ่ะของแท้แท้หวานของแท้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 
เอาเจ๊เยี่ยมรักเจ๊เยี่ยม อ่าเบิ้งครับเบิ้งครับ
มันก็มันเจ็บระบมระทมเลือดไฟมันก่อนระทมไปทางใจมาผู้สาวเฮาสิเขาเลื่อนหอม เพื่อไฟในงานมันสะท้อนสลัดมาเงินบนไอ้สะท้องอกสะเทือนนี่เป็นเขาแต่แท้ละน้อง ของพวกสีข้างของพวกสีย่อมคือของ
อ่ะวันนี้ก็เป็นวิธีมอบนะครับวิธีมอบ ต้นแกนร้อนหรือว่าต้นดอกเงินเฮานะครับ ก็เหลืออีกอยู่ ประมาณ สองสามกองนะครับ นี่ก็เวลาก็เริ่มค่ำแล้วนะครับเป็นเวลาก็เกือบหกโมงหกโมงแลงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเฮาก็จังมาพอกันใหม่นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เป็นผู้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน มวลมวล เอาบุญเอาทานนำกันพี่น้อง ปีนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันสำเนียพี่น้อง สวัสดีครับผม
ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อ
ถ้าตั้งเรื่องที่วัดบุญ บ่ลืมมีบ่ลืมมี เยี่ยมนอน วันเด้อ วันเด้อครับ ครับไปไปจะเร็วเลย
เร็วๆเนี่ยพ่อใหญ่มันนั่ง